แน่นอนว่าณตอนนี้ครับกำลังอยู่ในโปรแกรมการอุ่นเครื่องหรือศึกฟุตบอลกระชับมิตรเพื่อเป็นการเตรียมทีมให้กับสโมสรในยุโรปหรือรวมถึงทั่วทั้งโลกครับให้พร้อมก่อนที่จะลุยฤดูกาลใหม่แต่ทว่าครับในยุโรปมันได้มีเกมอุ่นเครื่องเกมหนึ่งที่ได้เกิดการปะทะแบบดุเดือดเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะครับซึ่งเป็นเกมการแข่งขันระหว่างเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนจากอังกฤษลงพบกับสโมสรมายอร์กาจากสเปนและเหตุการณ์การปะทะกันดังกล่าวมันก็ดุเดือดถึงขั้นที่สามารถใส่กันเลยทีเดียวเลยครับ ไม่สามารถปฏิเสธได้ครับว่าเกม friendly match หรือเกมอุ่นเครื่องแมตช์ดังกล่าวระหว่างเวสต์บรอมวิชกับมายอร์กาคงจะเป็นหนึ่งในเกมที่ไม่ค่อยได้รับความสนใจอะไรมากนักจากกลุ่มแฟนบอลบ้านเราแต่จากเหตุการณ์การปะทะกันที่เกิดขึ้นมันจึงทำให้เกมนี้ครับกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วทั้งโลกหลังจากที่มีภาพและคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากเกมดังกล่าวเป็นเพียงแค่เกม friendly match ธรรมดาธรรมดาไม่ได้เปิดให้แฟนบอลเข้าชมเกมแต่อย่างใดแถมมันยังไม่มีเงินรางวัลจากชัยชนะในเกมนี้แต่ทว่าครับหลังจากที่เริ่มเกมไปเพียงแค่39 นาทีทางด้านเจสันโมลัมบี้ครับไปถูกทางด้านของซามูคอสตานั้นตัดฟาวล์ใส่และหลังจากนั้นครับแข้งของทีมมวยโลกนั้นก็เข้าไปแลกหมัดกับคู่แข่งจนทำให้ต่อมาเกิดเหตุการณ์ชุลมุนซึ่งเพื่อนร่วมทีมเข้ามาห้ามทัพกันอย่างวุ่นวายไปหมดแน่นอนว่าทางโมลัมบี้ครับลุกขึ้นมาอยู่ในอารมณ์ที่พร้อมบวกแบบสุดๆขณะที่ทางคอสตาก็ได้ปรีตามมาเพื่อเอาเรื่องต่อและเมื่ออารมณ์อยู่เหนือเหตุผลครับทางด้านของซามูคอสตาจึงเริ่มเปิดก่อนด้วยหมัดขวาจากนั้นโมลัมบี้ก็ได้จวกหมัดเข้าไปบนใบหน้าของคู่ต่อสู้อย่างจังก่อนที่ทั้งคู่จะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่กลางสนามเดือดร้อนสตาฟและเพื่อนร่วมทีมต้องเข้ามาห้ามปรามเพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์ครับมันบานปลายไปมากกว่านี้และด้วยการที่เป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องภายในทำให้ผู้ตัดสินครับไม่ได้ควักใบแดงไล่ทั้งคู่ออกจากสนามแต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของเวสต์บรอมก็ได้เปลี่ยนตัวโมลัมบี้ออกในช่วงพักครึ่งส่วนผลการแข่งขันของเกมนี้ครับก็เป็นทางมายอร์กาจากสเปนที่เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะเวสต์บรอมวิชจากอังกฤษไปได้1-0จากประตูของดาบิดโลเปสอย่างไรก็ตามครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าทางสโมสรจะมีการดำเนินทำวินัยหรือไม่เชื่อว่าอีกไม่นานคงจะได้คำตอบออกมาอย่างแน่นอนเลยครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ